Plants vs Zombies ว่าเรื่อง Plants vs Zombies แล้ว ใครๆก็เล่นได้ ผู้ใหญ่เล่นได้ เด็กก็เล่นดี ซึ่งมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกันหรอก ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่น Plants vs Zombies กัน และจะเป็นพิธีกรให้ด้วย และผมก็จะมีเวลาไม่มากเท่าไหร่หรอกนะเพราะผมจะไปถ่ายรายการ MasterChef เอาแหละเริ่มกันได้เลย มาที่ด่านเลยครับจะเป็นด่านหลังคาครับ ซึ่งมันก็วางแบบปั๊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 บวูมชนะเดะ พอเราชนะมาได้แล้วเสียงกูเปลี่ยน <coughs> พอเราชนะมาได้ครับ เราก็จะได้กระถางมาครับ ซึ่งก็มีประโยชน์ครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มีกระถาง เราก็ไม่สามารถวางผักได้ เข้าใจกันนะ โอเคดิว พอมาได้เบอร์2ครับ ผมก็จะเอาผักกาดแล้วก็กระดาษขาวตะวันอะไรไปเนี่ยแล้วก็เอาผักชีไลบาเชอร์ไว แล้วก็ผมมีข้อสงสัยอย่างเดียวก็คือมันขึ้นมาบนหลังคาได้ไงวะ เอาเถอะ ไรข้อสงสัยอะไรก็จ้างมาเถอะ ก็เริ่มกันได้เลย พอมาได้เบอร์2ก็จะยากอยู่นิดนึงครับเพราะว่ามันมีไอหัวถังไอหัวกรวย ของหัวกรวยกับยิมนาสติกขึ้นมากูก็ไม่รู้เกินมันขึ้นมาได้ไง แต่เราก็ชนะมาได้ครับเพราะเรามีผักกาดผักชีมักอึ พอเราชนะมาได้นะครับ เราก็จะได้คานตะวันไม่ใช่หมากสาลี ที่เอาไว้เห็นน่ะหมากสาลีคือหมากข้าวโพดนั่นนะครับ เนี่ยได้ข้อสงสัย ไปกัน พอมาเลเวล3เราก็จะอ่ะฮะ นั่นมันปู่แม็กเวอร์ชั่นจอยนี่หว่า ชุดแม็กก็ยังเหมือนเลย โอ้โห เจอตัวตึงมหานครใคร มหานครสเปดอะไร ช่างมาเถอะ เลเวล3แม่งอย่างยากเลย คุณรู้ไหมทำไมมันถึงยาก คนดูปู่แม็กสิ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดู ไอ้สัตว์แล้วอย่างโกงเลย ประเด็นคือแกวแม่งวางบันไดข้ามหัวถั่วยักษ์ของผมเลยอะ เชี่ยอย่างโกง เซฟเซฟเซฟ เซฟไปเลยมันกูเซฟไป มันจะเซฟ พอเราชนะมานะครับ เราก็จะตัวอะไรมันก็ไม่รู้ครับมันเหมือนจะเป็น เมล็ด ปลูกมั้ง พอมาด้วยสีเราก็จะเจอโอ้มหาเทพ3นี่มัน Powerpuff Girl ชัดๆ ครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ไปกันโลด
ร้านนี้มันก็ยากมากครับเพราะว่ามี ถุงสามถุง เพราะว่าเป็นอะไรที่ผมไม่ชอบที่สุดในโลกเลย เพราะว่ามันยากแถมมีตัวละครยากๆด้วย
พอเราชนะมาได้ครับ เราก็จะได้ฝักบัว เอามาทำฮี่พอมาได้ที่สี่ครับเดฟมันก็จะบอกว่านี่มึงจะใช้แสงอาทิตย์นะไอ้ควายเดี๋ยวกูเลือกตัวให้แล้วทีนี้มันก็เลือกตัวให้ตามที่เราเห็นเนี่ยครับ และพอเราชนะมาได้ครับ เราก็จะได้กระเทียมมา ซึ่งผมก็ชอบกินกระเทียมนะ ทุกคนชอบกินไหมคอมเมนต์ได้คอมเมนต์ได้ พอมาด่านนี้เราก็จะเจอ แนม ด่านนี้มันจะไม่ยากเลยนะครับ ถ้าไม่มีไอ้เจ้านี่ เฮ้ย เจ้ากระเทียมผู้น่าสงสาร แล้วคือแกไม่ได้ขี่ทับอย่างเดียวนะ แกมันขี่แล้วปาก้อนหินอะไรมาไม่รู้อะแล้วพอเราชนะมาได้เราก็จะได้เหมือน กระหล่ำมั้งไม่รู้เหมือนกัน พอมาถึงร้านนี้เราก็จะเจอสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน let's go นะสไปเดอร์แมนอะไรด่านนี้ก็ยากนะครับ เพราะว่ามีธง3ธงที่กูไม่ชอบที่สุด แล้วก็มีปู่แม็กซ์ บัก พ่อใหญ่ขี่รถ <laughs> ขี่รถไฟฟ้ากับสไปเดอร์แมนนะครับ โอ้โห อุไมวาบูชินเดลโนนี่ พอเราชนะได้ครับ เราก็จะได้ตัวนี้สามารถออกเงินได้ครับโว้แบบนี้เราก็เป็นมหาเศรษฐี 1,500 ล้าน พอมาด่านที่8แล้วครับ เราก็จะเจอ โอ้ my god เนี่ยบอย โอ้ยเซ็กซี่ มันขึ้นมาได้ไงเนี่ยโตบักขวาด่านนี้ก็ยากอยู่นะครับ เพราะว่ามันมีพี่ยักษ์แล้วก็ตัวน่ารำคาญมากมาย แต่ก็เราก็ผ่านมาได้ครับเพราะว่า ผมเก่ง โอ้ไม่ว่าเฮ้ยมุกเก่าแล้วไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น เอางั้นเหรอ ลองเจอได้ <gasps> เชี่ย แล้วพอเราชนะมาได้ครับ เราก็จะได้น้องแตงโม พอมาด่านนี้ครับ เราก็จะจุโห เยี่ยมบอย my god สหายเก่า โอ้โห ไปไกล ไม่อยากเจออย่าไปไกลเลย ด่านนี้ก็ยากอยู่นะครับ เพราะมันมีธง3ธงแถมมีสหายเก่าที่ผมนั้นไม่ชอบที่สุดเลยครับ แต่ว่าผมก็ผ่านมาได้เพราะว่าผมมี น้องแตงโม แล้วพอเราชนะมาได้ครับ เราก็ได้เจอจดหมายอะไรบางอย่างครับ ซึ่งตัวหนังสือมันก็สวยเกินไปที่จะซอมบี้ที่จะเขียนได้ครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังครับ คุณเจ้าของบ้านคุณล้มเหลวในการยื่นสิทธิ์อะไร
มานี่ไอสัตว์เดียวกูอ่านให้เอง
เฮ้ยสิริทำไมเสียงมึงเปลี่ยนวะ
ก็เขาเปลี่ยนเสียงกูใหม่ แล้วมึงมีปัญหาอะไร
เปล่าก็แค่ไม่ชินเฉยๆ
มองหน้าหาพ่อมึงหรอไอสัตว์
เอ้า
มาเดียวกูอ่านเอง เจ้าของบ้าน คุณล้มเหลวในการยื่นคำร้องตามสิทธิ์ของเรา โปรดทราบว่าหากคุณไม่ปฏิบัติตาม เราจะถูกบังคับให้ดำเนินการขั้นเด็ดขาด กรุณาส่งบ้านและสมองของคุณมาให้เราทันที มองทำควยไร
เอ้า ในที่สุดครับเราก็มาถึง boss fight ครับแล้วเดฟคือว่าโอ้เขา คือว่า ฉันคิดว่าเราจะได้สู้กับเขานะเพราะว่าเขาทำเป็นโกที่เก่งมากๆเลยในที่นี้คิดว่าไงล่ะฉันคิดว่าอย่างนั้นนะ อันคำคิดที่ผมแปลไปนะอย่าเชื่อผมนะผมมั่ว โอ้ ไง เย็ดเข้ ขึ้นมาได้ไงวะ
ด่านสุดท้ายนี่ไม่ขี้ๆเลยนะครับ มึงอย่างโหดเลย ดูมันทำกับน้องแตงโมผมสิ โอ้โห ก็ปล่อยลูกน้ำแข็งมาเยอะเกิน ดูไฟหน่อยไม่มีเลย เอ้ย ดอกแตกโม ไม่ ด่านนี้มันก็ยากมากเลยครับ มันทั้งมีรถ ลูกไฟ น้ำแข็งอะไรมากมายเลยครับ
มาไอสัตว์เพื่อน้องแตงโม เย้ ว้าว โอ้ 16 นาที 16 นาทีที่กูเล่น โอ้ my god โอ้โห โอ้ ในที่สุดเราก็ชนะมาได้ครับ เป็นไงกันบ้างครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมครับ แล้วก็ภาค2จะมาแน่นอนครับ แต่ไม่รู้ว่าจะลงตอนไหนแหละ แกก็ขอบ๊ายบายครับ Adios เอส และปัจจัย อะไรของกู